โอ้ยทำไมมีแต่ขยะพลาสติกเนาะขยะพลาสติกเยอะแยะเลยนะโอ้กระป๋องกระแป๋งไม่เห็นมีเลยมีแต่ขยะพลาสติกเลยโอ้เดี๋ยวเราจะจัดการเลย เอา ครับสวัสดีครับอยู่กับงานช่างสัมปปีนะครับวันนี้มีขยะพลาสติกผมเก็บมาได้นะครับเยอะแยะเลยจะเอาไปทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับอันนี้ไม่ใช่สอยดาวสาวดอยนะครับมันเป็นขยะพลาสติกที่ผมเอามาล้างมาตากนะครับผมอันนี้ก็ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับมันเป็นขยะที่ผมหามาได้นะครับวันนี้ผมจะมาทำน้ำมันจากขยะพลาสติกนะครับมันจะเป็นยังไงโดยผ่านกระบวนการ pyrolysis ครับผม pyrolysis คืออะไรผมขออนุญาตนะครับอ่านก่อน <laughs> กระบวนการ pyrolysis คือการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบทางเคมีนะครับโดยใช้ความร้อนในสภาวะไร้อากาศจากโซ่พันธะเคมียาวๆให้มันสั้นลงนะครับเอาแค่นี้แหละครับนะครับเอาบ้านๆเลยครับเอาพลาสติกไปต้มต้มแล้วมันเป็นไอแล้วไปผ่านน้ำนะครับผ่านน้ำแล้วก็ให้มันหยดหยดมาเป็นน้ำมันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกระบวนการกันเลยนะครับอุปกรณ์ของผมที่จะช่วยให้ผมทำน้ำมันได้ก็จะมีนี่แหละครับผมประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับจะมีอะไรบ้างนี่ถังแก๊สเก่านะครับผมทำเป็นหม้อต้มนะครับหม้อต้มนี่ครับผมก็มาเจาะเอาตรงนี้จะเป็นที่ใส่ขยะนะครับท่อลำเลียงนะครับท่อลำเลียงขยะตรงนี้ก็เพื่อ safety ผมก็จะใส่เกจวัดความดันแรงดันนะครับ safety หน่อย นี้เราเปิดได้ขันน็อต4ตัวนะครับจากนั้นผมก็จะใส่หน้าตามันก็บิดบิดเบี้ยวๆนะครับมันโดนความร้อนตัววัดอุณหภูมิข้างถังนะครับข้างถังผมไม่มีตัวยิงเนี่ยตัวนี้เลยนะครับต่อมาขึ้นมาจากนี้ก็จะเป็นท่อลำเลียงไอพลาสติกที่เราต้มนะฮะวันนี้ผมขออนุญาตใช้แก๊สนะครับผมใช้แก๊สในการเป็นเชื้อเพลิง ไล่มาเลยครับทีละขั้นตอนผมจะทำทีละส่วนอันนี้ฝั่งนี้จะเป็นหม้อต้มนะครับฝั่งนี้มาจะเป็นตัวกันนะครับตัวหล่อเย็นนะฮะตอนนี้อันนี้ผมจะใส่น้ำโดยให้ไอพลาสติกเข้ามาในกระบอกนี้ครับตัวท่อนี้จะผ่านมานี้เลยผ่านมาตรงนี้นะฮะมันอยู่คนละส่วนกับน้ำนะครับตัวนี้ก็จะมาถึงวาล์วเราก็เปิดไว้นะฮะวาล์วเปิดไว้น้ำมันก็จะหยดลงตรงนี้นะครับส่วนฝั่งนี้ท่อนี้ผมจะเปลี่ยนน้ำเนี่ยฮะผมจะใส่ก๊อกน้ำไว้นะครับก๊อกน้ำเพื่อถ่ายน้ำเวลาน้ำมันร้อนมากๆแล้วก็ถ่ายน้ำออกแล้วก็เติมน้ำเย็นเข้าไปครับโอเคนะครับเครื่องผมก็ทำเองนะครับรอยเชื่อมอะไรมันก็ครั้งแรกครับครั้งแรกในการเชื่อมมันก็หน้าตามันก็ไม่ค่อยสวยงามนะครับอันนี้นะครับมันเป็นการทดลองเราก็ดูเป็นการทดลองนะครับน้ำมันมันจะออกมาเป็นขุ่นๆหรือดำๆหรือเหลืองๆอ้อยๆก็ไปชมกันนะครับอันดับแรกผมจะเอาพลาสติกนี้นะครับไปทำให้มันชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่ออะไรมันจะได้ต้มง่ายๆนะฮะทำเป็นชิ้นเล็ก เล็กเท่าไหร่ยิ่งดีแล้วก็วันนี้ผมจะทำการทดลอง1กิโลกรัมเดี๋ยวผมทำเสร็จเดี๋ยวผมจะมาเอามาใส่ช่องนี้นะครับเดี๋ยวคอยชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครับขยะที่เราเห็นตรงหน้านี้ก็มาแล้วครับ1กิโลกรัมนะครับวันนี้เราใช้การทดลอง1กิโลกรัมนะครับถ้าที่เป็นขวดๆผมก็หั่นมาแล้วนะครับหั่นมาแล้วนะแต่ถ้าเป็นถุงนี้เดี๋ยวผมก็ม้วนเข้าไปเลยมันง่ายนะฮะขวดก็ตัดมาละเดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้นะครับใส่เข้าไปตรงนี้เลยครับ นี่ฮะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็จะช้านิดนึงนะครับเพราะว่ารูเรามันไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวใส่เสร็จค่อยมาดูกันใหม่เดี๋ยวผมจะปิดแล้วตอนจุดไฟมาดูทดลองกันเลยนะครับเดี๋ยวใส่ให้หมดเลยครับ ครับตอนนี้ ผมก็บรรจุเข้าไปแล้วนะครับ1กิโลกรัมทีนี้ผมก็จะปิดแล้วนะครับปิดแล้วขันน็อตให้แน่นนะครับปิดแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปจุดไฟนะครับ ขันให้ครบ4ตัวนะครับ ขันให้แน่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มจุดไฟเลย ครับจุดไฟเลยครับ อาจจะมองไม่เห็นไฟนะครับ เพราะว่าเราต้องปิดไว้นะครับปิดไว้นะครับเพื่อไม่ให้ความร้อนออกมาข้างนอกให้เข้าเตามากที่สุดข้างๆนี่นะครับปิดไว้นะครับเราก็ต้มเหมือนต้มหม้อแกงอะไรธรรมดานี้เราก็เปิดไว้เลยนะครับแล้วก็เปิดวาล์วให้สุดเลยอันนี้ก็จะมีกระบอกตวงนะครับผมจะวัดปริมาณนะครับปริมาณน้ำมันที่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิกันเมื่อกี้ผมลืมถ่ายก่อนเนาะตอนนี้มันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็เราไม่ได้เร่งไฟมากครับเนี่ยขยับขึ้นเรื่อยๆครับใจเย็นๆครับต้มเหมือนต้มหน่อไม้ <laughs> เหมือนต้มหน่อไม้ครับขึ้นเรื่อยๆนะครับดูน้ำมันจะออกอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับความดันนี้ไม่น่าห่วงนะครับความดันเพราะว่าผมไม่ได้ปิดวาล์วไว้นะครับอันนี้เปิดวาล์วไว้สุดเลยเราจะไม่อั้นอ๋อลืมกรอกน้ำนะครับผมลืมกรอกน้ำน้ำรอเย็น โอเคถ้าจะให้ชัวร์นะครับเดี๋ยวผมขอเอาอุณหภูมิตัววัดอุณหภูมิมาเสียบไว้ตรงนี้หน่อยนะครับผมจะไม่ให้เกิน40องศานะครับ ครับตอนนี้อุณหภูมิ151องศา152นะครับประมาณนี้เวลาผ่านมาก็ประมาณ30กว่านาที35นาทีประมาณนี้นะครับน้ำมันของผมก็เริ่มหยดแล้วครับตอนนี้เนี่ยเสียงมันจะออกมานะฮะน้ำมันเริ่มหยดแล้วครับเนี่ยเริ่มหยด ก็ประมาณ30นาทีนะฮะน้ำมันเริ่มหยดเลยครับดูเนี่ยเหลืองอ๋อยเลยครับ ปล่อยออกมานิดๆนะครับเพื่อให้มันได้กลั่นตัวตรงข้างในนี้บ้างนะฮะเนี่ยมันจะกลั่นตรงน้ำฮะมันมาจากเนี่ยท่อนี้จะร้อนนิดๆนะครับท่อนี้จะอุ่นๆละแต่ท่อนี้จะร้อนมาหน่อยนึงนะฮะเนี่ยตรงนี้จะร้อนมากกว่าเนี่ยไอมาจากตรงนี้นะฮะมากระทบน้ำนะครับมากระทบน้ำร้อนกระทบเย็น อุณหภูมิน้ำไม่ขึ้นนะฮะยังไม่ขึ้นหรอก30องศานะฮะอุณหภูมิครับอันนี้ก็รอไปเรื่อยๆนะครับเป็นน้ำเลยนะครับตัวนี้น้ำมันของเรา ครับ 20 นาทีต่อมานะครับ ตอนนี้ 20 นาที น้ำมันของเราจะได้เกือบ 30 มิลลิลิตรแล้วนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิมันกำลังได้นะครับ ตอนนี้จุดหลอมละลายของขยะพลาสติกนะครับกำลังได้ละหยุดมาแล้วครับ อุณหภูมิข้างบนก็ประมาณ 180 กว่าองศานะครับ เราจะไม่เร่งไฟมากครับครับ น้ำมันกำลังมาหยดมาแล้วนะครับครับ ใจเย็นนิดนึงนะครับ มันเป็นการทดลอง เนี่ยครับ เราจะดูนะครับว่ามันจะได้กี่มิลลิลิตรนะครับพลาสติก 1 กิโลนะครับ เราก็ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับขณะนี้ก็ใช้เวลาไปก็เป็นชั่วโมงแล้วครับ มันจะได้น้ำมันเท่าไหร่มาดูกันนะครับ ก็ประมาณ100 มิลลิลิตร ใช้เวลา 1 ชั่วโมง แต่ก็ยังเหลือนะครับ แต่ก็ยังเหลืออยู่ 1 ชั่วโมงนะฮะอุณหภูมิก็ประมาณ 190 กว่าองศานะครับ 194.8 อันนี้ก็คือการทดลองของเรา น้ำมันที่ได้ก็จะเป็นของเหลวนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ทำการทดลองที่ 1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปจุดไฟให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับครับ มาทดลองจุดไฟกันเลยครับ ว่ามันจะติดไฟไหม นี่ครับ ไม่ต้องเอาเยอะนะครับ โอเค ติดไฟนะครับ น้ำมันที่ได้จากการกลั่นขยะพลาสติกนะครับ เหม็นนะครับ ออกหน่อย <laughs> ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามอยู่แล้วนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณด้วยใจจริงครับผมยังไงก็ช่วยติดตามกันไปนานๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ